นูที่เรียกได้ว่าอาจจะรสจัดนิดนึงแต่ว่าหน้าตาออกมาเนี่ยน่ากินมากๆเลยทีเดียวนะคะวันนี้กับเมนูที่มีชื่อว่าสามชั้นคั่วพริกเกลือและวันนี้ไม่ได้มาคนเดียวด้วยนะคะวันนี้บุ้งมีเกสที่จะมาช่วยเข้าครัวตรงนี้แหละหยิบจับนู่นนั่นนู่นนี่เดี๋ยวมาคุยกับเขากันค่ะว่าวันนี้เกสของบุ้งเนี่ยเป็นใครกันนะ เดี๋ยวไปเจอกัน ตอนนี้แล้วนะคะพร้อมมากๆเลยนะคะกับการลงมือทำเมนูที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันในวันนี้ค่ะแต่ก่อนอื่นเราต้องมาเจอเกสของเรากันก่อนนะคะเพราะว่าจะเป็นคนที่จะมาช่วยบุ้งทำครัววันนี้นะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับเจ๊แอมสุดสวยด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่สวยปะล่ะนี่เลยนะคะวันนี้เดี๋ยวเจ๊แอมจะมาช่วยทำครัวนี้
ได้ค่ะได้
ปกติทำกับข้าวไหมคะ
ปกติก็ทำนะคะไม่ใช่
จริงเหรอ
แต่ไม่รู้ว่าทานได้หรือเปล่าเดี๋ยวก็ต้อง
สวยแล้วเขาอันนั้นว่ากันอีกเรื่องหนึ่งนะคะเอาเดี๋ยวว่าวันนี้เนี่ยเจ๊แอมจะต้องมาช่วยบุ้งแล้วก็รวมถึงช่วยชิมด้วย
โอเคค่ะ
ก่อนอื่นทานเผ็ดไหมคะ
โอ้ยทานได้ค่ะซีฟ้าเลยทีเดียว
ก็พอได้ใช่ไหมอ๋อหน้าตาก็แซ่บแล้วนะคะรสชาติเนี่ยเดี๋ยวเรามาว่ากันอีกทีนึงค่ะมาดูส่วนผสมกันค่ะเจ๊แอมเพราะว่าวันนี้เนี่ยบุ้งทำสามชั้นคั่วพริกเกลือ
โอเค
อันนี้เรียกว่าเป็นเมนูง่ายมากหมูก็หาซื้อง่ายนะคะแล้วก็เครื่องปรุงเนี่ยมีอยู่ในบ้านอยู่แล้ว
อ๋อเหรอ
นะคะเดี๋ยวเรามาดูเครื่องปรุงสำหรับวันนี้กันเลยดีกว่านะคะว่าเครื่องปรุงของเราเนี่ยที่แสนง่ายนั้นมีอะไรกันบ้างค่ะ เอาละค่ะหลังจากที่ให้เจ๊แอมไปช่วยเตรียมเครื่องปรุงมานะคะเดี๋ยวให้พี่แอมเนี่ยแนะนำเลยดีกว่าว่าวันนี้เนี่ยอุปกรณ์ของเรามีอะไรบ้างวัตถุดิบวันนี้ค่ะ
อ่าวันนี้นะคะเมนูหลัก หมูสามชั้นค่ะ
หมูสามชั้นอันนี้พระเอกเลย
ต่อไปก็จะมีเป็นพริกซอยนะคะกระเทียมค่ะแล้วก็รากผักชีค่ะ
นะคะ ค่ะ พริกขนาดนี้นี่น่ากลัวมาก
อันนี้เครื่องปรุงรสค่ะ
ค่ะและที่สำคัญ
เกลือค่ะขาดไม่ได้เลยนะคะ
ถูกต้องนะคะกับเมนูนี้นั่นเองนะคะนี่ก็เป็นส่วนประกอบง่ายๆค่ะอย่างที่บุ้งบอกไปนะคะว่าหาได้ง่ายๆอันนี้ก็ซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตก็ได้นะคะสำหรับหมูสามชั้น
ใช
ชอบทานหมูสามชั้นกลัวอ้วนปะเนี่ยเจ๊
่ ไม่ค่ะเป็นคน
ทานได้นะ
รูปร่างดีเนาะ
เลิศเหลือบตามองบนเลยค่ะ พิธีกรดูเครียดนิดหนึ่งนะคะเมื่อเห็นหุ่นเจ๊แล้วนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเราจะมาลงมือทำกันเลยนะคะพี่แอมเดี๋ยวพี่แอมต้องช่วยบุ้งหยิบอุปกรณ์ด้วยนิดนึงนะคะอย่างแรกคือเราต้องใส่หมูสามชั้นลงไปเลยเพราะว่าใส่หมูสามชั้นไม่ต้องใช้น้ำมันนะคะเพราะว่าหมูสามชั้นเนี่ยมันมีมันอยู่ในตัวของมันอยู่แล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มใส่ลงไปเลยค่ะพี่แอม
โอเค อ่าได้ อ่าเทหมดเลยเนาะ
เพราะว่าอันนี้เราน่าจะ
หมดเลยไหม
เดี๋ยวลองทยอยใส่ลงไปนะคะ เอาเท่านี้ก่อนละกันใช่
แค่นี้ก่อนเนาะ
นี่นะคะก็รอกระทะร้อนนิดนึงนะคะแล้วเราก็คั่วไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะเพราะว่าต้องทิ้งหมูสามชั้นเนี่ยให้น้ำมันมันออกแล้วก็จนเป็นสีเหลือง
อ๋อ
ดูแบบกรอบๆนิดนึงนะคะเหมือนเบคอนกรอบ
ใช่เบคอน
ใช่ค่ะ ปกติอยู่บ้านเนี่ยทำกับข้าว เองด้วยปะคะ
ทำเองค่ะทำเองกินเองไม่ให้ใครกินค่ะกลัวเขากินไม่ได้ <laughs> ใช่
เพราะกลัวกินไม่ได้ ทำงานโรงพยาบาลไม่ใช่เหรอคะ
ใช่ค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะอยู่ใกล้มือหมอ
เนาะท้องเสียก็นอนนู่นเลย
<laughs> ดูแลบริการหลังการขายด้วยนะคะนี่ค่ะก็เรียกได้ว่าใส่ลงไปแบบนี้รอกระทะร้อนนะคะแล้วก็คั่วไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าหมูเนี่ยจะเริ่มกรอบนะคะแล้วก็มีน้ำมันออกมาค่ะนี่พี่แอมเห็นไหมว่ามันจะเริ่มมีน้ำมันออกมา
เฮ้ยใกล้ละใกล้ละ
ถูกต้องค่ะเพราะว่า ถ้าเกิดว่าใช้หมูธรรมดาเนี่ยมุ่งว่ามันจะแห้งไป
อ่าใช่
ก็ต้องใช้เป็นหมูสามชั้นแบบนี้นะคะแล้วเราก็จะมาหั่นพริกแบบนี้นะคะแล้วก็กระเทียมซอย
กระเทียมค่ะ
นะคะ แล้วอันนี้รากผักชีอาจจะมีเล็กน้อยเท่านั้น นี่เริ่มมีเสียงซูซ่าซูซ่าแล้วนะคะเดี๋ยวพี่แอมต้องช่วยมุ้งจัดจานด้วยนะคะ
ก็ใส่เนาะ เอาได้ค่ะ เอาละค่ะเริ่มเข้าที่แล้วค่ะ
เริ่มมีกลิ่น
อ๋อมีกลิ่นอ๋อหอมหอมมาก
หอมเนาะ แบบว่าเริ่มกรอบๆเหลืองๆแบบนี้ขอเกลือเลยค่ะพี่แอมคะ
ได้ที่เลยได้ที่ อ่ะขอเกลือนะคะ
ค่ะพี่แอมช่วยตักแล้วโรยๆทีละน้อยเอาเยอะๆก็ได้ค่ะ
อ่ะ
โรยๆให้ทั่วเลยค่ะเพราะว่าเป็น
มัน มันจะเค็มไปไหม
อย่างที่บุ้งบอกไปนะคะว่าเป็นหมูผัดพริกเกลือ
งั้นกินแต่เกลือได้ไหมคะ
นี่ เค็มไปค่ะ
อ่าค่ะ
โอเคพอเราก็จะคั่วเกลือไปกับหมูสามชั้นที่เรากลิ้งบนกระทะเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้เราเทน้ำมันออกไปบ้างแล้วนะคะเพราะว่า
อ่า อ๋อใช่ใช่เยอะมาก
น้ำมันในหมูสามชั้นมีเยอะมาก เอาละค่ะเราคั่วแล้วทีนี้
ต่อไปอะไรคะ
ขอเครื่องทั้งหมด ลงบนนี้ค่ะแต่พริกบุ้งว่ามันจะเยอะไปพี่แอมเอารากผักชีลงก่อน
อ่านี้เนาะ เดี๋ยวเอารากผักชีใส่ก่อน
ค่ะตามด้วยกระเทียม จัดหนักมากแต่พริกคงไม่ต้องหมดนะคะเดี๋ยวจะซีซาร์ดกันไปทั้งวันทั้งคืน
หอมมาก
ใจเย็นนะเอาพริกลงมาเลยค่ะพี่แอม
อ่ะครึ่งครึ่งหนึ่งเนาะอ่า
เราจะผัดไปครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งก็ได้ โหหลายๆคนเห็นบอกว่า น่ากลัวมาก
เดี๋ยวมันจะซีซัส
สีมันแบบว่าจัดจ้านมาก เอาละค่ะเนี่ยเราก็ผัดไปเลย ทีนี้คือน้ำลายเลยนะ หุงข้าวยังอ่ะเจ๊
โอ้ยหุงแล้วเต็มหม้อเลยเต็มโอ้ย
ไปเตรียมหุงข้าวเลยโว้ย เป็นไงไปเก็บด้วย <laughs> ไม่เป็นไรบ้านเราเองนะคะคุณผู้ชมแบบนี้ค่ะพี่แอมเราก็คั่วๆไปแบบนี้
ทำเองกินเอง โอ้ยได้อยู่
แหมป่ะ เฮ้ยหอมยัง
หอมมากพูดไปเลยว่าหอมมาก
หอมจริงหอมจริงขอเครื่องปรุงรสเนี่ยค่ะพี่แอม
ๆอ่าเครื่องปรุงรสนะ
พี่แอมก็โรยๆให้ โรยๆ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  yes แบบนั้น นี่หน้าตาดีไหมล่ะคุณผู้ชม ดูดิ คั่วให้เข้ากันนะคะใครที่ชอบทานกระทงกระเทียมอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยจริงๆด้วยอย่างนี้ไปยืนรับตรงนู้นเลยไปยืนรับตรงนู้น
จะดีไหม
มันก็กระจายอยู่แถวนี้แหละเจ๊ไม่เข้าจานสักอันหรอกค่ะ
ฉุนมาก
นี่ค่ะคุณผู้ชมคะ อันเนี้ยก็ถือว่า ได้แล้วล่ะจริงๆแล้วเพราะว่าหมูสามชั้นกรอบมากแล้วก็เครื่องเนี่ยเข้ากันดิบดีมาก <coughs> ข้างบ้านจะจามไหมอ่ะ
อย่าว่าข้างบ้าน
พี่ก็แย่แล้วใช่ไหมนี่ล่ะคุณผู้ชมคะสามชั้นผัดพริกเกลือเอาล่ะเดี๋ยวเราจะกลับมาจัดจานแล้วก็ให้พี่แอมได้ชิมกันด้วยว่ารสชาติของสามชั้นคั่วพริกเกลือเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะเดี๋ยวกลับมาเจอกันนะคะ พี่แอมจัดจานเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
เรียบร้อยค่ะ
เอาละค่ะเราจะลงจานกันแล้วนะคะคุณผู้ชมคะหลังจากจัดจานเรียบร้อย นี่ ลงไปโลดค่ะ เครื่องมันจะกองนิดนึงนะ
โอเค น่ากินเนาะ
ขอสีเขียว ให้สวยๆหน่อยค่ะพี่แอม
โอเคเนาะ
เรียบร้อยนี่ไงพี่แอมค่ะสามชั้นคั่วพริกเกลือฝีมือเราสองคนนะคะรับรองว่าแซ่บตอนนี้ได้เวลาชิมแล้วค่ะ ทำไมทำหน้าอย่างนั้นล่ะ
มันจะดีนะ
เฮ้ยชิมดิ จะได้รู้ว่ามันโอเคไหม